สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีไปยังพี่น้องปองป่ายสุผู้สุคนเนาะจ้าวันนี้นะคะแม่มอนก็จะนำการบ้านชุดใหม่มาส่งนะคะ การบ้านประจำงวดวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันค่ะ ก่อนจะไปพบกับแนวทางนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์ค่ะที่เอื้อเฟื้อข้อมูลแนวทางนะคะ ข้อมูลที่นำเสนอก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นค่ะ พบกับแนวทางแรกกันเลยนะคะ แนวทางแรกค่ะ แม่นมากนะคะ ประจำงวดวันที่หนึ่งกันยายน สองห้าหกสี่ เด่นที่แปดนะคะ ชุดสองตัวค่ะแปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า และแปดหกนะคะเพิ่นรูดแปดนอกจากพี่น้อง ต่อกันที่แนวทางของเล็กพริกขี้หนูค่ะท่านผู้ชม แนวทางของกุ้งกรอบอีกใบหนึ่งนะคะ ไปได้ทั้งออมสินและไทยค่ะ ชุดสองตัวนะคะ ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด หกเจ็ด หกแปด และเจ็ดแปดนะคะอันนี้น่าจะเป็นคัดมาให้แล้วเน้นๆเนาะจะเป็นชุดตัดของเพิ่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ต่อกันที่แนวทางเลขน้องต้นนะคะ หนึ่งกันยายน สองห้าหกสี่ ชุดหวยรัฐบาลไทยค่ะ ชุดสองตัว เจ็ดสอง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหก และก็เจ็ดแปดนี่ให้เน้นนะคะ วิ่งที่เจ็ดนะคะท่านผู้ชม ชุดสามตัวค่ะ หนึ่งแปดเจ็ด ห้าเจ็ดหก และเก้าเจ็ดสองนะคะ ต่อกันที่แนวทางของแอดหนุ่มทำเพื่อวงการนะคะ ท่านผู้ชม งวดนี้เพิ่นคือมาล่ามาสวยแทนเนาะจ้ะพี่น้อง งวดวันที่หนึ่งกันยายน สองห้าหกสี่ ชุดบนนะคะ ศูนย์สี่หนึ่ง ศูนย์สี่ห้า ศูนย์สี่เจ็ด สองสี่หนึ่ง สองสี่ห้า สองสี่เจ็ด หกสี่หนึ่ง หกสี่ห้า หกสี่เจ็ด แปดสี่หนึ่ง แปดสี่ห้า และแปดสี่เจ็ดนะคะตัดชุดสองตัวบนค่ะ ศูนย์สี่ สองสี่ สี่หนึ่ง สี่ห้า สี่เจ็ด หกสี่ แปดสี่ แน่ๆคือชุด สองสี่ห้า สองสี่เจ็ด นะคะ แน่สองตัวบนก็คือ สองสี่ สี่ห้า และสี่เจ็ด ค่ะ วิ่งบนตัวเดียวคือสี่นะคะ แอดหนุ่มทำเพื่อวงการนะคะ ท่านผู้ชม ต่อด้วยแนวทางของอาจารย์มังกรเมรัยนะคะ ท่านผู้ชมเป็นชุดสองตัวล่างค่ะ สองเก้า สองแปด และเก้าแปด นะคะ งวดวันที่หนึ่งเดือนเก้า สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ มาต่อกันที่แนวทางของแอดหลวงพระบางค่ะ รัฐบาลไทยวิ่งลูดฟันที่เก้านะคะ เน้นๆที่ เก้าสี่ เก้าห้า ค่ะรองนะคะ เก้าหนึ่ง สี่ห้า สี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง ชุดสามตัวค่ะ ห้าเก้าสี่ หนึ่งเก้าสี่ หนึ่งเก้าห้า และ หนึ่งสี่ห้า นะคะ ประจำงวดวันที่หนึ่งเดือนเก้า หกสี่ค่ะชุดตัวเลขสามตัวห้าเก้าสี่ก็จะตรงกับแนวทางของอาจารย์ถนนสายบางนาตราดนะคะท่านผู้ชม ก็งวดนี้ไม่เห็นดอกเดียวนะคะสำหรับแอดหลวงพระบางค่ะก็ถ้าไม่มีออกมาก็ยึดตามใบนี้เลยนะคะ ต่อกันที่แนวทางของคนทำนานะคะวิ่งบนที่สี่ค่ะเน้นๆชุดสองตัวก็คือสี่เจ็ดนะคะและก็สี่หกค่ะงวดวันที่หนึ่งเดือนเก้า หกสี่นะคะเน้นให้แล้วนะคะสี่เจ็ดก็ตามนั้นนะคะ ตรงเด่นกับแนวทางของ เจนุกนะคะท่านผู้ชมและก็หลายท่านหลายอาจารย์ค่ะสำหรับอาจารย์ถนนสายบางนาตราดก็ให้ชุดสี่เจ็ดมาด้วยนะคะท่านผู้ชมเราก็มารอลุ้นกันค่ะว่างวดนี้นะคะชุดไหนจะมานะคะชุดต่อมาค่ะมาแล้วนะคะสำหรับชุดแนวทางของควายนำโชคนะคะเป็นชุดแท้แล้วเนาะจ้ะพี่น้องเพราะว่าชุดตัวเลขเพิ่นนำเสนอแบบนี้เนาะจ้ะเป็นชุดตัวเลขที่เรียงกันแบบนี้ ประมาณนี้เพิ่นเป็น คิดว่าน่าจะเป็นชุดแท้แล้วเนาะจ้ะแล้วก็มีคำว่าสูตรใหม่ควายนำโชคแนวทางการเสี่ยงโชคชุดตัวเลขเพิ่นก็อีนำเสนอแบบนี้เนาะเข้ามาสองงวดติดเนาะจ้ะพี่น้องหลังจากที่วันที่หนึ่งก็เข้าหนึ่งหกหกหนึ่งประมาณนี้เนาะจ้ะงวดวันที่สิบหกเดือนแปด หกสี่เข้าศูนย์ห้าเป็นตัวกลับนะคะเรามาดูกันที่งวดใหม่ค่ะวันที่หนึ่งเดือนเก้า หกสี่นะคะชุดบนและล่างค่ะสี่เจ็ด สี่แปด ห้าเจ็ดและห้าแปดนะคะ พาพี่น้องมาปิดท้ายกันที่แนวทางคนไทยบ้านเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเข้ามาแล้วสองงวดติดนะคะสำหรับชุดของคนไทยบ้านค่ะงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกสี่เข้าชุดสองตัวล่างตรงๆนะคะหกเก้าค่ะชุดวันที่สิบหกสิงหาคมสองห้าหกสี่ล่างตรงๆเช่นกันค่ะสองสามนะคะเรามาดูกันที่งวดใหม่ค่ะหนึ่งกันยายนสองห้าหกสี่คนไทยบ้านให้มานะคะชุดสามตัวชุดเดียวเหมือนเช่นเคยค่ะสองเจ็ดห้านะคะสองตัวค่ะสองเจ็ด ห้าเจ็ดและสองห้านะคะ สำหรับชุดสองตัวคาดว่าจะเป็นชุดล่างนะคะให้มาที่แปดสี่ค่ะหกสามนะคะและสุดท้ายค่ะเจ็ดสามนะคะเจ็ดสามชนเด่นกับแนวทางของอาจารย์นันละลานะคะท่านผู้ชม แน่นอนนะคะ เจ็ดสามงวดนี้หลายท่านหลายอาจารย์ก็ให้มาอยู่นะคะชุดแนวทางของอาจารย์ถนนสายบางนาตราดก็สามเจ็ดเจ็ดสามเช่นเดียวกันค่ะ เราก็มารอลุ้นกันนะคะว่าชุดไหนจะเข้านะคะสำหรับงวดวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังนะคะ หากมีผิดพลาดประการใดแม่มอนก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เลยนะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเป็นคนที่โชคดี สวัสดีค่ะ